ห้า อันดับแมวป่าสุดแปลก คลิปนี้เชื่อว่าทาสแมวทั้งหลายต้องถูกใจอย่างแน่นอน เพราะเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแมวสายพันธุ์หายากทั่วโลกที่มีความน่ารักและมีลักษณะเฉพาะไม่ซ้ำกัน เริ่มกันที่ตัวแรก Fishing cat เจ้าแมวตัวนี้มีชื่อสายพันธุ์ภาษาไทยว่า แมวปลาหรือเสือปลา เป็นแมวที่มีลักษณะนิสัยแปลกประหลาดไม่เหมือนแมวทั่วไปก็คือ เป็นแมวที่ชอบน้ำ โดยปกติแมวสายพันธุ์อื่นส่วนใหญ่จะเกลียดและกลัวการสัมผัสกับน้ำ แต่กับเจ้าตัวนี้กลับชื่นชอบ ที่จะหากินอยู่ใกล้แหล่งน้ำ และจับปลากินเป็นอาหาร อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำที่ไหลช้า หรือตามป่าชายเลน หนองบึงต่างๆ พบได้ในแถบอินเดียตอนเหนือ ศรีลังกา พม่า และประเทศไทย Fishing cat มีขนาดใหญ่กว่าแมวบ้านทั่วๆไป น้ำหนักเฉลี่ย หกถึงสิบสอง กิโลกรัม รูปร่างบึกบึน ลำตัวหนา อ้วนตันคอสั้น ลักษณะพิเศษคือ มีขนสองชั้น ซึ่งวิวัฒนาการมาเพื่อหากินกับน้ำโดยเฉพาะ ขนชั้นในจะสั้นเกรียนและแน่นมาก จนน้ำซึมผ่านไม่ได้ ทำให้ตัวของเสือปลาไม่เปียก ในขณะที่ลงจับปลาในน้ำ ช่วยให้รักษาอุณหภูมิความอบอุ่นเอาไว้ ส่วนขนชั้นนอกนั้นจะมีความมันวาว และมีลวดลายคล้ายเสือดาว สีเทาอมน้ำตาล มีเส้นและจุดลีลีน้ำตาลพาดตามแนวยาวทั่วทั้งตัว Fishing cat จะมีเท้าที่เป็นพังผืด ช่วยในการว่ายน้ำ สามารถออกหากินได้ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน แมวสายพันธุ์นี้มีสัญชาตญาณสัตว์ป่าสูง นิสัยดุร้ายมากกว่าแมวทั่วๆไป ไม่สามารถเลี้ยงให้เชื่องเหมือนแมวบ้านได้ เคยมีผู้พบว่าเสือปลาสามารถฆ่าเสือดาวที่หนักกว่าตัวมันเองถึงสองเท่าได้ ปัจจุบันเสือปลายังคงพบได้ทั่วไป ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ แต่อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์แล้ว ประเทศไทยถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ไม่อนุญาตให้ล่า หรือมีไว้เพื่อครอบครอง จากแมวที่ชอบน้ำ ต่อไปเรามาดูแมวที่ชอบอยู่ในที่แห้งแล้งกันบ้าง Sand cat แมวทราย หรือ Sand Dune cat แมวเนินทราย เป็นแมวที่กระจายพันธุ์อยู่ในแถบทะเลทรายของภูมิภาคเอเชียเหนือตะวันออกกลาง และแอฟริกาทางตอนเหนือ เช่น ทะเลทรายซาฮารา หรือทะเลทรายอาหรับ เป็นแมวที่มีขนาดเล็ก มีความสูงจากพื้นถึงช่วงไหล่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ด้วยรูปร่างลักษณะที่ตัวเล็กน่ารัก ทำให้แมวทรายได้รับความนิยมในการเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ และจัดแสดงในสวนสัตว์ รวมถึงมีการล่าเป็นเกมกีฬา จึงทำให้แมวทรายตามธรรมชาติ อยู่ในภาวะที่ถูกคุกคามและหายาก แมวทรายหากินเวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวันมักจะแอบอยู่ในโพรงตื้นๆ ที่ขุดไว้ตามเนินทราย หรืออยู่ตามพุ่มไม้เตี้ยๆ ไม่ไกลจากปากโพรงของตัวเอง อาหารหลักที่กินคือ สัตว์เล็กๆ เช่นหนู นก กระต่ายป่า สัตว์เลื้อยคลาน และแมลง และเนื่องจากสภาพที่อยู่อาศัยเป็นทะเลทราย มีความแห้งแล้ง หาน้ำกินยาก แมวทรายจึงต้องอาศัยดูดเลือดจากเหยื่อ เพื่อดื่มกินแทนน้ำ แมวทรายปีนป่ายและกระโดดได้ไม่เก่ง แต่มีความสามารถในการขุดที่ยอดเยี่ยม ทักษะการขุดมีความสำคัญอย่างยิ่งในการดำรงชีพ เพราะต้องใช้ในการขุดโพรงเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และขุดรูเพื่อหาเหยื่อ รูปร่างภายนอกที่เป็นลักษณะเฉพาะของแมวทรายคือ จะมีช่วงขาสั้น หางยาว หัวมีลักษณะกลมใหญ่ มีขนสีน้ำตาลซีด จนถึงเทาอ่อน กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อม ขนใต้ท้องสีขาว มีแถบสีดำทั้งสีข้างและหาง มีแถบสีแดงเข้ม พาดจากหางตามาถึงแก้ม ใบหูใหญ่เป็นรูปสามเหลี่ยม ปลายเรียว ช่วยในการได้ยินเสียง และสามารถจับแรงสั่นสะเทือน บนพื้นทรายได้ดีกว่าสัตว์ชนิดอื่น มีขนที่อุ้งเท้า ช่วยป้องกันความร้อนจากพื้น และช่วยเก็บเสียงในขณะเดินบนพื้น แมวทรายเป็นนักย่องเบา ที่มีฝีเท้าเงียบกริบ เมื่อเดินบนพื้นทรายแทบจะไม่ปรากฏรอยเท้าให้เห็นเลย ต่อไปจากแมวตัวเล็กน่ารัก เราไปดูแมวป่าที่มีรูปร่างผอมเพรียวกันบ้าง แมวป่า Serval เนื่องจากลักษณะเด่นของแมวตัวนี้คือ มีลำตัวขนาดใหญ่ คอยาว หูใหญ่ หัวเล็ก รูปร่างแลดูคล้ายกวาง จึงถูกเรียกว่า Serval มาจากภาษาโปรตุเกสแปลว่า กวางหมาป่า แมว Serval ตัวผู้มีน้ำหนักประมาณ สิบถึงสิบหก กิโลกรัม ตัวเมียขนาดเล็กกว่า น้ำหนักประมาณ แปดถึงสิบสอง กิโลกรัม ความสูงจากพื้นถึงหัวไหล่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร ถิ่นที่อยู่ของแมวสายพันธุ์นี้จะกระจายตัวอยู่ในแถบพื้นเมืองของแอฟริกา เมื่อมองจากระยะไกล Serval จะดูคล้ายเสือชีต้าขนาดเล็ก เนื่องจากมีสัดส่วนรูปร่างที่มีขายาวเหมือนกัน และสีสันลำตัวมีลวดลายที่เป็นลายจุดเหมือนๆกัน ซึ่งลวดลายสีน้ำตาลและจุดดำเหล่านี้ช่วยในเรื่องของการพรางตัวในสภาพธรรมชาติที่แห้งแล้ง Serval ยังมีสายพันธุ์ย่อยๆอีกหลายสายพันธุ์ โดยจะมีลักษณะภายนอกแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อม ในบางถิ่นที่อยู่ ขนของ Serval จะเป็นสีดำตลอดทั้งตัว เหมือนกับเสือดำ โดยเฉพาะ Serval ที่อาศัยอยู่ในเขตภูเขาสูงในเคนยา ในแถบนี้อาหารค่อนข้างสมบูรณ์ คู่แข่งในการแย่งชิงอาหารมีน้อยกว่าที่ราบ จึงไม่จำเป็นต้องมีลายจุดหรือลายพราง เพื่อใช้ในการซ่อนตัว มันจึงปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมโดยมีสีดำ เพื่อดูดซับแสงแดด เพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย เพราะสภาพแวดล้อมในที่สูงมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นกว่าพื้นที่ราบ Serval เป็นแมวป่ารักสันโดษ มีพฤติกรรมอาศัยและหากินอยู่ตามลำพัง โดยล่าหนู นก กระต่ายป่า กบ รวมถึงกิ้งก่าหรือจิ้งจกเป็นอาหาร ปัจจุบันคนนิยมนำแมว Serval มาเพาะพันธุ์และนำเข้ามาขายเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างแพร่หลาย เนื่องจากเป็นแมวที่มีรูปร่างสง่างาม คล้ายกับเสือชีต้าอย่างมาก แตกต่างกันตรงที่มีใบหูที่ใหญ่กว่าและหางสั้นกว่าแค่นั้น ซึ่งในตอนนี้ Serval มีราคาขายแพงมาก อยู่ที่ประมาณตัวละ สองแสน ถึง หกแสน บาทเลยทีเดียว ต่อไปเป็นแมวที่อยู่ในภูมิอากาศหนาว แมวป่า Pallas เป็นแมวที่มีขนหนานุ่มที่สุดในโลก ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก โดยนักธรรมชาติวิทยา ชาวเยอรมัน ชื่อปีเตอร์ไซมอน Pallas จึงได้ชื่อว่าแมว Pallas ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถิ่นที่อยู่อาศัยพบได้ในแถบเอเชียกลาง ตั้งแต่ตะวันตกของอิหร่าน จนถึงตะวันตกของจีน ทางตอนใต้ของรัสเซียลงมาจนถึงที่ราบสูงของทิเบต และเทือกเขาหิมาลัย แม้ว่าจะเป็นแมวที่ชอบอากาศหนาว แต่ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่หนาว ถึงขนาดมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี โดยจะอาศัยถ้ำ โพรง และรอยแตกของหิน เพื่อนอนหลับในเวลากลางวัน และเริ่มออกหากินในช่วงเวลากลางคืน Pallas จะชอบอาศัยอยู่ในแถบเนินเขาที่มีกองหินละเกะละกะ ไม่ชอบทุ่งหญ้าที่เปิดโล่ง เพราะมันเป็นแมวที่มีความอ้วน ตัวกลมเล็ก ทำให้เคลื่อนไหวได้ช้า วิ่งล่าสัตว์ไม่ค่อยเก่ง จึงต้องอาศัยโขดหินในการซ่อนตัว ซุ่มรอดักเหยื่อกินเป็นอาหาร แมว Pallas เป็นแมวป่าขนาดเล็กๆพอๆกับแมวบ้านทั่วไป แต่มันมีขนฟูหนาแน่นทำให้มันดูตัวใหญ่ ซึ่งมีประโยชน์ในเรื่องของการสร้างความอบอุ่น นอกจากนั้นแล้ว ขนฟูๆของมันที่มนุษย์มองว่าน่ารัก แต่สำหรับแมว Pallas กลับไม่ได้มีไว้ให้คนอื่นหลงไหลในตัวมัน แต่มีไว้สำหรับเป็นภาพลวงตา เพื่อขู่สัตว์อื่นๆ ทำให้สัตว์ป่าตัวอื่นๆ มองมันดูว่าตัวใหญ่น่าเกรงขาม เหยื่อของแมว Pallas มักจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก เช่นหนู หรือกระต่าย รวมไปถึงนกและแมลง ความแปลกของแมวสายพันธุ์นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีรูม่านตาที่แตกต่างกับแมวทั่วไป โดยปกติเมื่อแมวอยู่ในที่สว่างๆ รูม่านตาของพวกมันจะหรี่ลงเป็นเส้นลีๆ แต่สำหรับแมวสายพันธุ์ Pallas แล้ว แม้ว่าจะเจอแสงและรูม่านตาจะหดลงเท่าไร ก็จะเป็นลักษณะวงกลมเหมือนเดิม คล้ายกับดวงตาของมนุษย์ ต่อไปเป็นแมวที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ เพราะในตอนนี้มันโด่งดังมากเหลือเกิน นั่นคือแมวคาราคอ หรือในตอนนี้หลายๆคนเรียกแมวตัวนี้ว่า Floppa cat คาราคอ โด่งดังเป็นที่รู้จักในไทยจากการที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังเก๋ไก๋สไลเดอร์ ได้นำแมวสายพันธุ์นี้มาเลี้ยง และตั้งชื่อให้ว่าน้องปารา และโด่งดังอีกครั้งเมื่อมีคนนำมาทำเป็นมีม จนคนรู้จักไปทั่วโลกในชื่อ Floppa Cat ก่อนที่จะแพร่หลายสู่โลกอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งในเกม Robox คาราคอ มาจากคำในภาษาตุรกีว่า คารากุลัก ซึ่งแปลว่า หูสีดำ เป็นแมวป่าขนาดใหญ่ น้ำหนักประมาณ สิบถึงสิบแปด กิโลกรัม ความสูงจากพื้นถึงหัวไหล่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร รูปร่างภายนอกคล้ายกับเสือพูม่า มีเอกลักษณ์สำคัญคือใบหูทั้งสองข้าง จะมีลักษณะตั้งตรง มีขนเป็นกระจุกชี้ยาวโดดเด่นออกมาข้างละประมาณสองนิ้ว คาราคอ อาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ และมีโขดหินในแอฟริกา อาศัยในที่ชุ่มชื้นใกล้ชายฝั่งเหนือทะเลทรายซาฮารา และยังพบในทะเลทรายอินเดียด้วย คาราคอมีรูปร่างปราดเปรียว สามารถวิ่งได้เร็ว และกระโดดได้สูง เป็นแมวนักล่าที่เก่งกาจ ล่าสัตว์ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่าตัวเองได้ถึง สองถึงสาม เท่า โดยจะมีพฤติกรรมสำคัญคือ ชอบใช้ฟันถอนขนของเหยื่อออกให้หมดก่อนกิน เหยื่อที่ชอบล่าก็จะมีตั้งแต่สัตว์เล็กๆ อย่างเช่นนกและกระต่ายป่า รวมไปถึงสัตว์ขนาดใหญ่อย่างหมูป่าหรือกวางก็สามารถล่าได้เช่นกัน คาราคออาศัยอยู่ในพื้นที่แห้งแล้ง อดทนต่อสภาพอากาศร้อนได้ดี จุดเริ่มต้นที่ทำให้แมวสายพันธุ์นี้โด่งดังคือ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า ผู้ใช้อินสตาแกรมชื่อ โพสโชนี่ ได้โพสต์รูปถ่ายแมวของตัวเองสองตัว ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นแมวสายพันธุ์คาราคอที่ชื่อเกกอรี ด้วยความน่ารักและดูแปลกตา ทำให้มีผู้คนสนใจและแชร์ภาพจนเกิดกลายเป็นกระแสขึ้นมา จากนั้นก็เริ่มนำไปสู่นำภาพไปตกแต่งและทำเป็นมีม อย่างเช่น ลบหูสองข้างออก นำไปตัดแปะให้อยู่ในที่ต่างๆ ให้ดูตลกขบขัน จนทำให้ยิ่งกลายเป็นที่รู้จักกันมาก และได้มีคนตั้งชื่อให้เจ้าตัวนี้ว่า Floppa หรือ Big Floppa ความดังของเจ้า Floppa ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อในเกม Roblox ได้มีการสร้าง map Rate a Floppa ขึ้น ซึ่งจะเป็นเกมที่ให้ผู้เลี้ยงแมว Floppa ที่เป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยม แล้วเจ้าแมวตัวนี้ก็จะมอบเงินออกมาตอบแทนให้เราเก็บ ปัจจุบันแมวคาราคออยู่ในสถานะสัตว์ป่าคุ้มครอง แต่สามารถเลี้ยงได้โดยต้องขออนุญาตจากกรมป่าไม้เสียก่อน สำหรับราคาซื้อขายในตอนนี้ถือว่าเป็นแมวราคาสูงมากอีกชนิดหนึ่ง ถ้าใครจ่ายไหวก็สามารถซื้อได้ในราคา สามถึงสี่ แสนบาท ส่วนพี่เอนั้นขอเลี้ยงแมวไทยแบบบ้านๆไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ ห้า อันดับแมวป่าสุดแปลก เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยและก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย